แนะนำที่พักใกล้กรุงเทพครับ บางขุนเทียน บ้านตะบูนของพ่อ บรรยากาศดี feel good นะครับผม นี่เรามาเจอน้องเป็ดด้วย แล้วก็วันนี้บรรยากาศดีมากๆนะครับ ข้างบนจะเป็นห้องส่วนกลางสามารถมาใช้รวมกันได้นะครับ เป็นห้องพักผ่อน เราเองได้ห้องพักร่มเย็นนะครับ คืนวันเสาร์ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบแปด บาทรวมอาหารเช้านะครับ แล้วเขาก็ยังมีชุดบ้านตะบูนให้เราใส่เล่นด้วยนะครับ และห้องน้ำก็มีการแยกออกไปเป็นส่วนตัว เป็นห้องแยกส่วนเปียกและส่วนแห้ง นี่สามารถใช้ได้สบายๆ มานั่งมองระเบียงจากด้านบนนะครับ เห็นริมแม่น้ำชัดเจน บรรยากาศดี ร่มรื่น ร่มเย็น สงบ น่ามาพักผ่อน ชวนเพื่อนๆมาพักผ่อนกันเยอะๆนะครับ ใครอยากได้ feel บ้าน feel good แบบนี้ชวนกันมาเยอะๆเลยครับ บรรยากาศ เปิดใจมากๆ ที่พักก็มีกระโจมให้ด้วยนะครับ มีสระว่ายน้ำเล็กๆ ให้เราว่ายน้ำด้วย ใครอยากนั่งชิลริมแม่น้ำก็นั่งได้นะครับ ตอนเย็นถ้าหิวนะครับ วันเสาร์เขาจะมีจัดบุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อท่านครับ มีขนมจีนแกงเขียวหวานน้ำพริกไข่ต้มไก่ทอด ผักผลไม้นะครับ ให้ชิมได้อิ่มๆกันไปเลย แล้วก็ผมเองได้เลือกชุดเมนูเซตนะครับ สองร้อยแปดสิบ บาท มีปลาทอดนะครับ มีไข่เจียว มีต้มจืด หมูสับ และก็น้ำพริกกะปิ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อิ่มไปเลยนะครับ เหมือนได้กลับมากินฝีมือแม่ทำในครัวให้ที่บ้านเราเองเลยนะครับ แนะนำบ้านตะบูนของพ่อ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพครับ บางขุนเทียน อยากให้เพื่อนๆได้มาพักกันนะครับ